เอาละครับ สวัสดี คลิปนี้ก็ยังอยู่เรื่องของโปเกมอนเช่นเคยนะครับ กับ 10 โปเกมอนตัวแรกของซาโตชิ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยกับปิกาจู ปิกาจูครับ แต่เดิมไม่ใช่โปเกมอนตัวแรกนั้นที่ซาโตชิอยากจะได้ แต่เนื่องจากในวันที่อายุครบได้ 10 ขวบนั้น ซาโตชิไปรับโปเกมอนกับดรอากิแต่แม่งตื่นสายครับ โปเกมอนก็เลยหมดจึงเหลือปิกาจูแค่ตัวเดียว มากันที่ตัวที่ 2 กันเลยครับกับคาเดปี้ครับที่เจอในป่าโทคิวะ ซึ่งซาโตชิครับได้จับโดยแค่ปาบอลโง่ๆหนึ่งลูกครับ ซึ่งภายหลังในตอนที่ 3 นั้นก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นทางเซลครับ และได้วิวัฒนาการอีกครั้งเป็นบัตเตอร์ฟรีในตอนที่ 4 ครับ มากันที่ตัวที่ 3 ครับกับพีเจียนซึ่งอยู่ในป่าโทคิวะเช่นเคยครับ โดยซาโตชิพี่แกครับก็ได้ส่งหนอนไปสู้กับนกครับซึ่งแพ้ทางกัน สุดท้ายสู้ไม่ไหวครับพี่ปิกาจูพี่แกก็เลยออกไปเคลียร์ให้ครับ
หลบไปหลบไป
มาถึงที่ตัวที่ 4 ครับกับฟูจิกิดาเนะในตอนที่ออกเดินทางอยู่นั้น ก็ได้เจอกับนัตสึโนะคุสะครับระหว่างที่ซาโตชิพยายามจะจับนัตสึมิก็ได้บอกว่าขอจับตัวนี้เอง ในระหว่างที่นัตสึมิกำลังโยนบอลไปนั้นฟูจิกิดาเนะก็ได้เข้ามาขัดขวาง และก็ได้หนีไปในที่สุด โดยภายหลังครับได้เจอกับคุณมิโดริครับซึ่งเธอบอกว่าฟูจิกิดาเนะนั้น เป็นคนที่คอยปกป้องโปเกมอนในป่าแห่งนี้ ซึ่งภายหลังครับแก๊งล็อกเก็ตก็ได้ปรากฏตัวหลังจากที่ซาโตชิและฟูจิกิดาเนะผ่านอุปสรรคไปด้วยกันฟูจิกิดาเนะก็ได้รับคำท้าของซาโตชิอีกครั้งหนึ่ง จึงได้ส่งปิกาจูไปสู้ครับและก็ได้ชนะในที่สุด จึงได้ฟูจิกิดาเนะมานั่นเอง มาถึงตัวที่ 5 ครับกับชิโตคังเงะครับชิโตคังเงะครับเป็นหนึ่งใน3โปเกมอนที่ซาโตชินั้นอยากจะได้เช่นเดียวกับฟูจิกิดาเนะ โดยซาโตชิครับได้เจอกับชิโตคังเงะบนยอดหินครับโดยชิโตคังเงะดูท่าทางอ่อนแรงทาเคชิครับจึงได้บอกให้ลองโยนบอลไป ซึ่งก็ไม่สามารถจับได้ครับปิกาจูเลยเข้าไปถาม จึงได้รู้ว่าจริงๆนั้นชิโตคังเงะมีเจ้าของอยู่แล้วซาโตชิจึงได้ตัดใจและมุ่งหน้าไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์จึงบังเอิญไปได้ยินโต๊ะข้างๆครับกำลังพูดถึงชิโตคังเงะตัวนั้นว่าเป็นโปเกมอนที่อ่อนแอจึงได้ทิ้งไว้บนยอดหิน โดยบอกว่าให้รอเดี๋ยวจะมารับ ทาเคชิที่ได้ยินอย่างนั้นครับจึงได้เข้าไปบอกว่าให้ไปรับมันเดี๋ยวนี้ แต่ก็ไม่ฟังครับแล้วก็มีเรื่องกัน แต่คุณจอยครับก็ได้เข้ามาขัดขวางซะก่อน หลังจากนั้นก็เกิดฝนตกหนักครับ พวกซาโตชิที่เป็นห่วงชิโตคังเงะจึงได้ออกไปช่วย จึงได้เห็นชิโตคังเงะนั้นกำลังถูกโจมตี จึงได้เข้าไปช่วยและนำชิโตคังเงะไปส่งที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ โดยเช้าวันถัดมาชิโตคังเงะก็ได้เดินทางกลับไปที่ยอดหินอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่พวกซาโตชินั้นพยายามจะออกจากเมืองครับ พวกแก๊งล็อกเก็ตก็ได้มาจับตัวปิกาจู หลังจากนั้นครับชิโตคังเงะก็ได้เข้ามาช่วยครับทำให้พวกแก๊งล็อกเก็ตนั้นหนีไป หลังจากนั้นครับซาโตชิก็ได้ถามกับชิโตคังเงะว่าจะมากับเราไหม หลังจากนั้นครับเจ้าของชิโตคังเงะที่ได้เห็นพลังเมื่อกี้ จึงได้ออกมาและบอกว่าฉันมารับแล้ว หลังจากนั้นครับชิโตคังเงะก็สองจิตสองใจครับ แต่ในตอนนั้นเอง เจ้าของชิโตคังเงะก็ได้โยนบอลมาชิโตคังเงะจึงได้ปฏิเสธไปและปัดทิ้ง และปิกาจูกับชิโตคังเงะก็ได้ไล่เจ้าของคนเก่าไป และหลังจากนั้นซาโตชิก็ได้จับชิโตคังเงะในที่สุด มาถึงตัวที่ 6 ครับกับเซนิกาเมะเช่นเดียวกับ 2 ตัวก่อนครับคือเป็น1ใน3โปเกมอนที่ซาโตชินั้นอยากจะได้ครับ โดยเซนิกาเมะครับเป็นแก๊งอันธพาลในเมืองครับที่คอยสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านครับซึ่งทุกตัวนั้นเป็นโปเกมอนที่ถูกทิ้งครับจึงมีนิสัยที่ไม่เชื่อใจมนุษย์ หลังจากนั้นครับพวกเซนิกาเมะก็ได้ถูกแก๊งล็อกเก็ตหลอกใช้ครับโดยเนสได้หลอกว่าพวกโมซาชิและโคจิโร่นั้นเป็นลูกน้องของเนสเองเนสจึงได้หลอกใช้ให้ไปจับตัวปิกาจูหลังจากที่ทำสำเร็จครับระหว่างที่แก๊งล็อกเก็ตกำลังจะหนีแก๊งล็อกเก็ตก็ได้โยนระเบิดใส่พวกเซนิกาเมะด้วยหลังจากนั้นซาโตชิและเซนิกาเมะก็ได้ร่วมมือกันนำตัวปิกาจูกลับมาได้ในที่สุด และหลังจากนั้นครับก็ได้เกิดไฟไหม้ป่าครับพวกเซนิกาเมะจึงได้ช่วยกันดับไฟหลังจากนั้นพวกเซนิกาเมะก็ได้กลายเป็นฮีโร่ของเมือง หลังจากที่ซาโตชิกำลังไปที่เมืองถัดไปเซนิกาเมะก็ได้เดินตามพวกซาโตชิมา ซาโตชิจึงได้ถามว่าจะมาด้วยกันไหมและซาโตชิก็ได้เซนิเกะมาในที่สุด มาถึงตัวที่ 7 ครับกับพี่ปูแคปครับซึ่งระหว่างที่ซาโตชินั้นกำลังเดินที่ชายหาดครับก็ได้เจอกับแคปครับพี่ชิของเราครับจับโดยการนำกิ่งไม้โง่ๆครับไม้แคปตัดเล่นและหลังจากนั้นก็โยนบอลโง่ๆใส่ครับหลังจากนั้นก็ได้มา มาถึงตัวที่ 8 ครับกับลัตต้าครับซึ่งซาโตชิได้มาด้วยการแลกเปลี่ยนโปเกมอนครับกับลุงหนวดที่มาขอแลกลัตต้ากับบัตเตอร์ฟรีครับแต่ภายหลังครับซาโตชิก็ได้ขอแลกคืนครับเพราะมีความผูกพันกับบัตเตอร์ฟรีมากกว่า มาถึงตัวที่ 9 ครับกับโอโคริซารุครับในตอนที่ซาโตชินั้นกำลังพักกินข้าวกลางวันครับก็ได้พบกับแมงกี้ครับหรือว่ามังกี้ก็ไม่รู้นะครับ มังกี้ครับทำท่าทางมาขออาหารครับหลังจากนั้นก็หยิบไปกินบนยอดหินครับหลังจากนั้นครับซาโตชิครับก็ได้โยน Monster Ball ไปครับแมงกี้จึงได้โยนข้าวปั้นกลับมาสุดท้ายก็จับได้แค่ข้าวปั้นครับ หลังจากนั้นครับแมงกี้ก็โมโหครับไล่โจมตีพวกซาโตชิครับและได้ขโมยหมวกของซาโตชิไป ในระหว่างนั้นครับพวกแก๊งล็อกเก็ตก็ได้ปรากฏตัวครับมังกี้ที่อยู่ใกล้ๆนั้นเกะกะโคจิโร่ครับจึงได้เตะไปและแล้วมังกี้ก็ได้โมโหครับจึงได้กลายร่างเป็นโอโคริซารุครับและหลังจากนั้นซาโตชิก็ได้ส่งชิซุคาเงะไปสู้ครับจนได้ชนะหลังจากนั้นก็จับมาได้ในที่สุดมาถึงตัวสุดท้ายของเราครับกับตัวที่ 10ครับที่เมืองร้างกุนโจครับที่มีแต่มลพิษทางน้ำและอากาศครับหลังจากนั้นครับปิกาจูก็ได้อาการทรุดหนักลงครับจึงได้พาปิกาจูไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับเดี๋ยวนะไหนมึงบอกว่าเมืองร้าง ช่างแม่ง หลังจากนั้นก็ได้เกิดไฟดับครับพวกซาโตชิจึงได้มุ่งหน้าไปที่สถานีไฟฟ้าครับหลังจากที่พวกซาโตชิเข้าไปสถานีแล้วก็ได้พบกับฝูงเบโตเบเตอร์และเบโตเบตอนครับที่ปิดทางออกของน้ำทะเลจึงไม่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปได้ ระหว่างที่พวกซาโตชินั้นกำลังจะถูกเล่นงานพวกฝูงคอยและลอคอยครับก็ได้เข้ามาช่วยทุยคอยและแลคอยเข้ามาช่วยและในที่สุดซาโตชิก็สามารถจับเบโตเบตอนได้ในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบฝากกดไลค์หรือกด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้บายครับ